ตอนนี้นะคะ กำลังเกิด ปัญหานะคะ
ตำรวจน่าจะจัดการ ไม่
ได้ข่าวว่า
หมิ่นประมาทเกินไป
มีคนเอาพวงหรีดมาแล้วก็เขียนชื่อลุงพลป้าแตน
หมิ่นประมาทคนนี้แหละ
แต่เราก็
มาอย่างซ่าตายอย่างหมา มาอย่างซ่าตายอย่างหมา
ไม่รู้เขาคิดยังไงเนาะทำไมเขาทำแบบนี้ เราก็ได้แต่ดูอยู่ห่างๆนะคะ
ควรอยู่คนเดียว
เดี่ยวไปไหนอะเดี่ยวไปเปิดแล้วเหรอนี่ยังไงเดี่ยวไปเปิด
แต่ว่า ก็ไม่ต้องไป กวนเขาหรอกให้มันอยู่คนเดียว แม่นครับแต่ว่าถ้าไปก่อกวนกันอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างไร คือให้อยู่เฉยๆควรจะหนี ไปซ้ำไปพวกเรา เรา นักข่าวเราควรจะหนีจากที่นั่นไม่ควรไปอยู่ที่นั่นปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวเลยครับ ไป โอ้ยผมเขาจะยิ่งหนักเลย เจ้าหน้าที่เคลียร์เอานักข่าวเข้าไปเลยนักข่าวไม่ต้องไป ให้ค่าอะไรกัน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
วุ่นวายกัน
พวกเราก็ได้แต่สังเกตการณ์นะคะ เอฟ ซี พี่น้องของเพื่อนนะคะ ก็มีคนเขาบอกมีคนเอาพวงหรีด มาแล้วก็เขียนชื่อลุงพลป้าแตน เราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่เห็นแต่เราไม่กล้าเข้าไปดูอ่ะ เราไม่กล้าเข้าไปดูมีแต่นักข่าวนะคะ พวกเราก็ได้แต่ดูอยู่ห่างๆ
ต้องไป
ตอนนี้เดินกันออกมาแล้ว
เราถ่ายมาทางนี้ดีกว่า ทางนี้น่าจะยอดวิวดี
ถ่ายมาทางนี้
นึกว่าลุงกินไปเปิดแล้วเมื่อกี้
ไม่ ไม่เอาไม่เอา
สวัสดีจ้าเดี๋ยวนี้บ่าวนกกับบ่าวนกบ่าวนกเป็น
ไม่เอาไม่
บ่าวนกเป็นไงล่ะ
นกเป็นไงล่ะ
โอ้มี เอฟ ซี มาแจกของครับ เอฟ ซี อยู่ไหนเนาะ
มีมีมีตอนแรกมีเรามีมีมี มีตาต่อมีน้องพลอยเนาะ
ไม่มีจบ
วันนี้เราบอกว่าไปดีกว่า ทางจะไม่ได้เรื่อง
อืม
เขาไม่ชอบจบอยู่แล้วเขาชอบยาว
อืม
ทางจะไม่ได้เรื่อง
ไปที่เฮียแดงไป จัดการหน่อย
<laughs> อาจารย์ดูแต่งตัวเหมือนอาจารย์มหาลัยเลยวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวไปดู เดี่ยวก่อน เดี่ยวจะเปิดอยู่
เปิดแล้วเดี๋ยวเปิดแล้ว
เดี๋ยวเปิดไปแล้ว
นั่นนั่น
เจ้าดิน
มาแล้วพี่น้องเอ๋ย
มาแล้วเด้อ
มาแล้วมาแล้วไปก็ไม่เลย
พี่เสือจะไปใกล้นะครับผม บอกให้มันเอาไปให้แม่ ถูกต้องเลย นะครับถ้าหวังดีจริงๆทำไมไม่เขียนชื่อพ่อแม่หรือชื่อตัวเอง ถูกไหมคุณพอลลี่ถ้าหวังดีจริงๆทำไมไม่เขียนชื่อพ่อแม่หรือชื่อตัวเอง
ใช่
มาเขียนชื่อคนอื่น
เอาไม่เอาไม่ถ้าอยากแสดงความเป็นเจ้าของบอกว่าเป็นทรัพย์สินของตัวเอง
เขียนชื่อตัวเอง ง่ายๆเออ
เขียนชื่อตัวเองไปเลย
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องซับซ้อน
แล้วก็มาบอกว่ามีคนมาเอาทรัพย์สินของตัวเองไป
ง่ายๆใช้ชีวิตให้มันยุ่งยากทำไม
ไม่รู้เนาะว่าทำไมมีแบบนี้ด้วยนะคะ แปลกจังเลย
คนเป็นร้อยนะพี่น้องมีปัญหา
ส่งพวงหรีดไปให้
เนี่ย
ถูกต้องนะคนเป็นร้อย มีปัญหาอยู่คนเดียว เขาเรียกว่า
รอรอวันเกิดวันเกิด
หรือขยะสังคมหรือพวกหลุมดำเออ
จะเป็นยังไง
เขาเรียกพวกหลุมดำ
ใจเขาใจเรา
หลุมดำพวกขยะสังคม
แอดสาวนา แอดมิฟูเออปล่อยก็
ถ้าวันที่คุณมีความสุขแล้วเขาไว้ทุกข์ให้คุณน่ะ เออคิดเอาสิ พุทธ เขาอ้างว่าเมืองนอกเขาทำกันที่นี่เมืองไทย
เพื่อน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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นอกเมือง
มีอะไรกัน
นี่จังหวัด
เพื่อนเพื่อนที่ลุงจี้บอกเพื่อนเพื่อนมานี่ เออ เพื่อนเพื่อนถอยมาพวกเราถอยมาเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเราถอยมาเพื่อนเพื่อนเรา
เพื่อนเพื่อนถอยมาเพื่อนเพื่อน
แสงดับบูบแล้วเออ
อ่า
มาเฮามาอยู่จุ่มพี่เฮานะ
อ่าเราอยู่จุ่มกันนะพี่น้อง
เพื่อนเราน่ะคนนั้นน่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้กลับสุรินทร์นะเพื่อนเพื่อนคนนั้นน่ะ
อยู่ให้ถูกจุ่มหน่อย
เดี๋ยวจะไม่ได้ไม่กลับไปถึงสุรินทร์นั่นน่ะคนนั้น
จุ่มจุ่มเขาอยู่ใส่จุ่มเขาอยู่นี่บ่
อยู่ให้ถูกจุ่มนะจะลงจุ่มนะวันนี้เด้อ
อ่าเรียกเพื่อนๆออกมาอ่าเพื่อนๆออกมาเพื่อน
วันนี้มันหลายจุ่มนะคะอย่าสับสนจุ่มนะ
เป็นจุ่มจุ่ม จะแตกจุ่ม
เป็นจุ่มจุ่มนะ
นกอย่าหลงกลุ่มนะ
เดี๋ยวหลงกลุ่ม
ไปผิดกลุ่มอ่ะงานเข้านะเนาะ
เอาเอาอย่าหลงหลงจุ่ม บางนกพูดมาสิอย่าหลงจุ่ม อย่าหลงจุ่ม
ไม่ไม่ไม่ช่องแปดเขาสัมภาษณ์ YouTube อยู่ ยังไง
โอ้ยสาวนาก็เนาะ
ไม่ไม่เมื่อกี้เพิ่นกำลังจะสัมภาษณ์คอย เออ แล้วพอดีมันนี้พอดีเลย อ่ะ เออ โอ้คนมันอยากดัง
โรงพยาบาลแล้วครับ
ไปแถลงที่โรงแรม โอ้ยโอ้โห
โอ้ดูบรรยากาศนะคะ
โอ้ โอ้พี่เดียวออกมา
โอ้โห อันนี้เห็นบรรยากาศนะคะ เอฟ ซี โอ้ อันนี้คือบรรยากาศที่ศาลนะคะ โอ้เสียงดังมากเลยพี่น้อง ป้าก็เก็บบรรยากาศมาฝากเลยนะคะ โอ้
ดีใจค่ะ ดีใจมากๆเลยสามปี
โอ้เสียงดังมากเลยพวกเรา
ลุงบริสุทธิ์ทำยังไงก็บริสุทธิ์ ทำแต่ความดี ยกแล้ว สารยกฟ้องแล้วดีใจมาก
พี่สมรก็ดีใจจนจะร้องไห้เลยนะคะ
เพราะว่าเราติดตามมาสามปี
ก็คิดว่าทุกคน
เราเชื่อมั่นในตัวลุงตลอดว่าลุงไม่
ก็ดีใจนะ เห็นบรรยากาศเลยป้าถ่ายคลิปนะคะเนี่ยป้าไม่ได้ไลฟ์สดแต่ว่าเป็นคลิปที่ เป็นคลิปที่อยากจะเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์มากเลยนะคะโอ้โทษทีค่ะ โอ้โห
พี่เดียวพี่เดียวชัวร์ไหม ชัวร์ไหมชัวร์
เดี๋ยวบอกว่าชัวร์
ไม่เป็นไรเราจะไปรอที่โรงแรม
เราเงียบนะครับเพราะว่ามันยังไม่ตัดสินนะใจ
รอนะอย่าเสียงดังเนอะมันดังเข้าไปด้านในครับ ดีใจดีใจแล้วน้องตีหมูกระทะ
ถ้าจะดีใจเราไปดีใจข้างนอกครับตรงนี้มันไม่ได้นะอย่าเสียงดังครับ
ยังไม่ได้ขึ้นบัลลังก์เลยครับ
อ้าว แล้วใครบอกล่ะ ศาลยังไม่ได้ขึ้นบัลลังก์แล้วใครบอกว่าจะ ยกอ่ะ ไปไหน ศาลากลาง
ไปโรงแรม
ไปโรงแรมเหรอ เขายังไม่ไปกันนะคุณลุง
ฮะ
ชิดบอกว่าศาลยังไม่ได้ขึ้นบัลลังก์เลย เมื่อสักครู่นี้ชิดบอกว่าศาลยังไม่ได้ขึ้นบัลลังก์เลย
เมื่อคืนน่ะแต่ว่านักข่าวเขามาบอกเราเขามายกของเราเขาหูมาจากไหนผม มีคนมาบอก
ยังยังครับยังยังยังไม่มีการตัดสินนะครับเพราะว่าทนายเพิ่งไป ยังครับอย่าอย่ารบกวนยูทูบเบอร์ของพวกเรานะครับให้อยู่ในความสงบเพราะว่า มารบกวนเพื่อนๆเขาข้างในรบกวนศาลเขา ดีศาลแจ้งมาว่าให้ข้างนอกเงียบๆนิดนึง
สรุปศาลศาลเขาอ่านยังครับ
ยังยังครับยังครับยังครับ
เมื่อกี้เฮกันก็
ไม่ทราบครับผมไม่ทราบว่าเฮหรือไม่เฮเพราะว่า
เอาคุณคุณเดียวว่า
พอดีเมื่อกี้ท่านทนายตัวชายกินชัยยังถึง
ลอตเตอรี่วันนี้ดึง
ครับต้องรอท่านรอทนายก่อนนะครับ
ซ้อมไปดิ
ครับ
เมื่อกี้คุยบอกกับ
ซ้อมหนักไปหน่อยไหมพวกเรา
ก็บอกให้ยูทูบเบอร์ของเราอยู่ในที่ของเราอย่าเสียงดังเพราะว่าศาลท่านใช้สมาธินะครับในการในการทำงานของเพื่อนนะครับให้เราอยู่ในหน้าที่ของเราเงียบๆนะครับนะครับ ให้พวกเรานะครับยูทูบเบอร์ของเรานะไปอยู่ที่เดิมของเราดีกว่าตรงนู้นนะฝั่งตรงศาลากลางนะครับรบกวนนิดนึงนะครับเดี๋ยวมีอะไรแจ้งในกลุ่มนะครับให้เราไปอยู่ในที่ของเราตรงนี้ให้ให้ให้สื่อใหญ่เขาอยู่เออ
ผมจะรอคุณคนแรก
ยูทูบเบอร์ของเราครับอยู่ตรงนู้นดีกว่าที่เมื่อกี้ ลุงแจ้งมาแล้วให้บอกยูทูบเบอร์ของเราครับอยู่ตรงนู้น ที่ของเราเพราะว่ามันมันเกิดจากการจราจร
โอเค let's go
ผมเห็นคุณยกมืออย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี่ยเหมือนคุณส่งซิกอะไรเหมือนกับว่ามันเป็นตามที่เราพูดแล้วอ่ะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับไม่ครับ
แล้วคุณยกทำไมเนี่ย
ไม่มีอะไรครับยกไม่มีอะไร
ยก เยี่ยมเฉยๆไหม
โอเคครับขอความร่วมมือยูทูบเบอร์ของเราหน่อยยูทูบเบอร์ของเรานะอยู่ที่เรา
ไปเป็นที่หลักที่แหล่ง
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งในกลุ่มนะครับนะ
ครับ
ขอบคุณพี่นาทีมากเลย
น้องแอนก็โอ้โห เราก็
ขยับขยายไป
พี่น้อง เอฟ ซี
ไปกลับฐานที่มั่น
กับฐานที่มั่น
ฐานปฏิบัติการพวกเรา
ยูทูบเบอร์คะเราไปที่ไปไป
โอ้โห ไม่ได้เจอนานคิดถึงจ้าสวัสดีค่ะ ดูอยู่นะดูอยู่ให้กำลังใจอยู่จ้ะ
เชฟจันจะเชฟจันจะเปิดไง
ยังยังยัง
ไปถอยถอยถอยทับถอยทับถอยทับ
ขาวอ่ะ
อ๋ออยู่มุมรถก็ได้
ไม่ผมผมคิดว่า ตรงหลีดตรงนั้นเยี่ยวมันกระเจิงไปแล้ว
โอ้นึกว่านึกว่าเชฟจันจะเปิดปกขาว
พวก